สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเนาะทุกคน
โสด เปิดใจ แต่โดน
โดยโสดมาจักปีแล้ว
ของลูกก็สิบกว่าปีแล้ว
ป้า กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนเบิร์สุหมองสุบอนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา Channel เนาะโดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วก็แม่นายนภาคือเก่าทุกคนเลย พบพ้อกันในมื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางมาพี่แหละทุกคนเลยเนาะมาที่บ้านดงหมากแงวทางแม่นายนภาเองก็มีโอกาสได้ มาเป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิฐทุกคนเลยบ่ทันเคยมาจักเทื่อเนาะโดย <laughs> ตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย โดยเดินทางมาในมื้อนี้ก็คือมาหาสาวโสดนั่นแหละทุกคนเลย ซึ่งสาวโสดผู้นี้ก็เป็นแบบสาวโสดผู้จบผู้งามเลยทุกคน แต่ว่ายังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเสียงหรือว่าอายุของเพิ่นดอกเนาะ โดยก็สิถือโอกาสนี้พาทุกคนเข้าไปถามรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเพิ่นทุกคนเลย โดย จังใดก็ฝากติดตามในเด้อเนาะฝากติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่พอได้มีแรงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย โดยอ่าถ้าหากว่าแม่นายนภานี่ได้เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องจังใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะไปทุกคนเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็ เข้าไปหาสาวโสดกันเลยเนาะ สบายดีเด้อ
สบายดี
โดยเนาะทุกคน <laughs> มื้อนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเฮือนซานของเพิ่นแล้วเนาะทุกคน นี่ก็คือ ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะ
ชื่อบัว
โอ้ชื่อสาวบัวทุกคนเลย
โดย
อายุจักปีแล้ว
สามสิบ
ป้าอายุฮอดสามสิบแล้วซะบ่
โดย
อื้อบ่น่าเชื่อเลยทุกคนเลย <laughs> หน้าอ่อนกว่าข่อยอีก อืมเนาะ ฮอดอีหลีบ่
ฮอด
อืมยันว่าตัวอายุ <laughs> หน้าเพิ่นเด็กแฮงเด้ทุกคนเลยผิวพรรณก็ดีดีเนาะ
บ่ บ่ได้ตั๋ว
อืมพุ่นน่ะเบิ่งแหน่ผิวพรรณเพิ่นน่ะ อืมโดย <laughs> จั่งใดปัจจุบันนี้อยู่กับไผ
อยู่กับแม่กับลูก
อ๋ออยู่กันจักคน
สี่คน
อยู่สี่คน
โดย
โดย เจ้ามีลูกแล้วซะบ่
มีสองคน
อ๋อ ลูกอันผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงเบิดสอง
ผู้หญิงเบิดสอง
โดย
โดย อายุจักปีแล้ว
ผู้ใหญ่สิบสาม ผู้น้อยสิบเอ็ด
โอ้ใหญ่ใกล้สิเป็นสาวแล้วเนาะ
โดย
เข้าโรงเรียนอยู่บ่
โดย ไปโรงเรียน
อ๋อ โดย อืม คือเจ้านี่เคย เคยสร้างครอบครัวมาแล้ว
แม่น เป็นแม่ฮ้าง
โอ้ เป็นสาวแม่ฮ้าง
โดย
โดย <laughs> คือปัจจุบันนี้โสดบ่หรือว่าจั่งใด
โสด เปิดใจ แต่โดนแหละ
โดย อ๋อ
แต่ยัง แต่ก็ยังบ่มีหั้นนะ
โดย แล้วโสดมาจักปีแล้ว
ก็ตั้งแต่หย่ากับพ่อของลูกก็สิบกว่าปีแหละ แต่ว่าก็มีอยู่แบบว่าคุยแบบเราสิจริงจังอีหลีก็
ป๊า ด
บ่ แบบว่ามีแต่ตั๋วหั้นนะ
อ๋อ
โดย มีแต่แบบว่าเขามีครอบครัวแล้ว เราก็หาก็สิรู้อิหยังประมาณนี้
โดย
เราก็บ่คุยต่อซี้
อ๋อ โดยเนาะทุกคนเปลี่ยนมุมแหน่จักหน่อยแดดส่องเนาะ
โดย
<laughs> ลมมาใส่เลยสาวบัว
ฮะ
อืม เรื่องอันบ่ทันมีไผจริงจังเนาะ
โดย
อ๋อ ก็คือที่ผ่านมาก็คือเปิดใจแบบว่ารับหนุ่มๆเข้ามาลมอยู่
แม่นแต่ก็
โดย
ก็ยัง ก็ยังบ่มีหั้นนะ แบบว่ามีก็ลม มีแต่ถามว่าติดตามสาวบัว อั่น เป็นห่วงแค่นั้น แล้วก็เงียบหายไปเลยแบบจั่งซี้หั้นนะ
อ๋อ โดย
อยาก อยาก อยากดูแลสาวบัวอิหยังจั่งซี้ แต่ว่าก็บ่เห็นทักมาเลยหั้นนะ
โดย
<chuckles>
<laughs> โดย อะ ก็คือแบบว่าเลิกรากันไปแล้วนี่ คือลูกนี่อยู่กับเจ้า
แม่น
โดย แต่เรื่องค่าเลี้ยงดูเบิ่งแยงนี่เพิ่นก็ส่งอยู่บ่ ส่งเยินอยู่บ่
บ่ บ่ มีแต่ข้อยเลี้ยงผู้เดียว
อ๋อ โดย
ก็แบบว่าเพิ่นก็ตั้งแต่เลิกกันสิบกว่าปีก็คือบ่เคยมาเลยนะ
บ่ได้ติดต่อหากันเลยบ่
บ่ บ่เคยโทรหาลูก
อ๋อ
และเพิ่นก็บ่เคยมาหาลูกอีก
โดย ไกลกันบ่บ้าน
เพิ่นอยู่แก้งกอก
อืม ย้านว่าแบบว่าโทรมาถามข่าวคราวลูก ส่งเยินเลี้ยงช่วยกันจั่งซี้นะ
บ่ ข้อยเลี้ยงผู้เดียว
อืมก็คือแบบเลิกแล้วก็คือขาดไปเลยสาวบัวรับผู้เดียว
แม่น โดย
อ๋อ โดยถือว่าเก่งเดะเนาะทุกคน เฮ็ดจั่งใดคือเลี้ยงลูกสองคนได้
ก็ไปไทย
อ๋อ
โดย ทั้งทั้งที่เราก็บ่ได้อยากไปดอก เพราะว่ามันก็จำเป็นเนาะ ไร่นาตากร้าเราก็บ่มีหั้นนะ
โดย
คันอยู่เรือนก็จักสิเฮ็ดหยังหั้นนะ
อ๋อ
ก็เลยไปไทยให้แม่เลี้ยงช่วย ให้แม่เลี้ยงแบบว่าเราก็มีแต่ไปหาเงินโอนให้เพิ่น
โดย
ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเอา
เจ้าไปปะลูกตั้งแต่จักปีจ้ะ
อือ ตั้งแต่ผู้น้อยปีเก้าเดือน หาก็ออกนมน่ะ
อ๋อ โดย ก็คือบ่ได้มีบ่ไร่นา
บ่
บ่ได้มีตั้งแต่ใดมาหรือว่าจั่งใด
บ่ได้มีตั้งแต่ใดมา
อืม ข้าวน้ำนี่เดะซะ
ก็ซื้อกิน
อ๋อ
ซื้อกินตลอด
ว่าหาเงินซื้อเอา บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
โดย บ่ เพราะว่าบ่มีหั้นนะ
โดย อืมเนาะทุกคน <laughs> คิดว่าเพิ่นมีไร่มีนาเรือนชานบ้านช่องนี่เด้ซะ
เรือนชานบ้านช่องก็หาก็สิ อั่น มีผู้ใหญ่อ้ายรักเพิ่นมาช่วยเหลือ เพิ่นมาเฮ็ดให้ ตอนแรกก็มีแต่เสา เพราะว่าข้อยก็หาเงินก็บ่พอสิได้หั้นนะ
อ๋อ
อันใดสิเลี้ยงแม่ อันใดสิเลี้ยงลูก แม่ก็บ่ค่อยสบาย
โดย
แบบพาเพิ่นไปหาหมอตลอด
ก็ผู้เดียวหาเงินเนาะเลี้ยงลูกกุ้มก็ถือว่าดีแล้วหั้นนะ
โดย โดย โดย
คือเจ้านี่ตอนแรกได้สร้างเรือนและซื้อซื้อเสาแบบเฮ็ดโครงไว้ซี้บ่
แม่น เฮ็ดโครงแล้วก็เฮ็ดโครงเทื่อหนึ่งแล้ว แล้วบัดทีนี้ก็มันเหิงเนาะ มันบ่ได้มุง เอาโครงขึ้นแล้วก็บ่ได้มุง มันก็ดอก ก็จ้างเขาเจ้าเอาลงมาอีก เพราะว่า
อ๋อ
แบบมัน อั่น มันดอกเบิดหั้นนะ เพราะว่ากระเบื้องน่ะมุงอยู่มุงแต่ข้างเดียว แล้วข้างนี้หายังบ่ได้มุงบัดทีนี้
อ๋อ
ก็เลยย้านมันหักหั้นนะ
แบบว่าเฮ็ดเราเฮ็ดส่ำงบเรามีส่ำใดค่อยเติมไป
แม่น แม่น แล้วบัดทีนี้ก็บ่มีเลย
อ๋อ
แบบแม่ก็เพิ่นก็มาโซหนักโซหนักหั้นนะ ก็เลยแบบเอาเงินส่วนที่เราสิเฮ็ดเรือนน่ะ เราก็คิดว่า แบบแม่เราก็เป็นนะ ก็เลยเรือนก็เอาไว้ก่อน
โดย
โดย
เรือนอันที่เห็นงามๆนี่น่ะคือเพิ่นช่วยเหลือบ่
แม่น แม่น ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดให้
โอ้
โดย
โดยคิดว่าเป็นอันน้ำพักน้ำแรงที่เจ้าไปหามาอ๋อที่ไปหาก็พอแต่ได้เลี้ยงได้จุนเจือครอบครัวเนาะ
บ่ แม่น
โดยอืมอ่ะขออนุญาตถามว่าทุกคนปัจจุบันนี้สาวบัวนี่ยังบ่ทันมีไผบ่
ยัง
<laughs> ผู้คุผู้งามบัดนี้ทุกคนเลยเป็นจั่งใดแบบก็ยังเปิดยังเปิดใจอยู่บ่
ก็เปิดใจคือเก่า ก็ยังบ่มี ส่วนมากก็ตอนแรกก็ตอนที่ตุสิตมาถ่ายก็ ก็ ก็ยังบ่มีคุยดอก มีแต่ก็คือข้อยเว้าหั้นแหละ
โดยปัจจุบันนี้มีอยู่บ่สักคนคุยน่ะ
คนคุยบ่ ก็มีอยู่ผู้หนึ่ง แต่ว่าก็เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิแบบเพิ่นก็ดูแลเราก็บ่ค่อยได้ปานใดหั้นนะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยมี และอีกอย่างก็เพิ่นก็อยู่เมืองนอก
อ๋อ
จักเพิ่นสิได้มาหาเราหรือบ่หั้นนะ
โดย
เพิ่นก็เว้าจั่งซี้ เพิ่นก็บอกถ้ามีคนที่แบบคุยหรือมีคนที่ดู พร้อมที่ดูแลก็บ่เป็นหยัง เพิ่นว่าเราก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันก็ได้
อ๋อ
โดย
เพิ่นก็บ่ได้ห้ามว่าบ่ให้คุยกับคนอื่น
แม่นแม่นแต่เพิ่นก็แบบว่าลูก
อ๋อ โดย
อั่น เรื่องลูกนะเพิ่นก็สิช่วยดูแล เพราะว่าเรื่องค่าชุดค่าอิหยังเพิ่นก็สิโอนให้ ค่าลูกไปโรงร่ำโรงเรียนเพิ่นว่า แต่ว่าก็โดนโดนเทื่อหั้นนะ
โดย
แบบเดือนหนึ่งก็เทื่อหนึ่งซี้ก็บ่หลาย
อ๋อ
สามสี่พันจั่งซี้
โดยแบบเพิ่นช่วยแบ่งเบาภาระในครอบครัว
แม่น โดย
โดยอ่าและคือทางเจ้านี่เปิดใจในมื้อนี้นี่แบบว่ามีสเปกของหนุ่มๆตั้งไว้อยู่บ่
ก็ <chuckles> ก็มีแบบว่าเอาอายุหลายกว่าหั้นนะ
อายุหลายกว่าเจ้า
บ่เอาส่ำกัน โดย
อายุประมาณเท่าใด
ก็สี่สิบกว่าขึ้นไป
ฮอดจักปี
ฮอดห้าสิบกว่า ประมาณนี้
อ๋อโดย เกินหั้นถือว่าหมดสิทธิ์บ่
แม่น <chuckles>
<laughs> โดยทุกคนนะ อ้าวเนาะ ก็ถือว่าเพิ่นได้เปิดแบบว่า เปิดรับหนุ่มๆก็กว้างพอสมควรเนาะ ตั้งแต่สี่สิบฮอดห้าสิบปลายทุกคนเลย โดย <laughs> แบบว่ารูปร่างหน้าตานี่เด้ซะ
ก็พอไปวัดไปวาได้ <chuckles> บ่หล่อ บ่ แบบว่าบ่ บ่ผู้ร้ายปานใดหั้นนะ
อ๋อ โดย และอยากคุยกับหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่
ก็ ทางใดก็ได้นะ แต่ อั่น แบบว่าขอให้เพิ่นรับเราได้ ครอบครัวเราจั่งซี้หั้นนะ
อ๋อ โดย
โดย
ขอแต่อันความจริงใจว่าซั่นซะเนาะ
แม่น
<laughs> คุยกันแล้วสบายใจ
แม่น
โดย คือเจ้านี่เบิ่งจี้คือสิเป็นคนแบบว่าใจเย็นเนาะ
โอ้ย บ่เย็น <chuckles> ก็ใจร้อนอยู่ เป็นคนเอาแต่ใจ
ติ โอ
โดยจั่งมีบางคนก็บอกว่า
้
โอ้ย มีผู้บ่าวบางคนหั้นนะ แบบว่า คือสิบ่มีไผเอามึงดอก อิหยังประมาณนี้แหละแบบว่า
เอา
มึงเอาแต่ใจอิหยังซี้หั้นนะ
โดย เบิ่งหน้าเพิ่นก็หน้าหวานแล้วก็ทรงสิใจเย็นใจดีทุกคนเลย <laughs> แต่เพิ่นก็ใจร้อนบ่
ก็ ก็บ่ร้อนนะ แต่ถ้าได้ร้ายแล้วก็ร้ายไว แล้วก็หายไว แต่ว่าก็บ่เว้านะ
อ๋อ
แบบเราเก็บไว้ในใจหั้นนะ
โดย
เรื่องอิหยังคือกัน
อ๋อ อะ สาวบัวนี่อยู่บ้านอยู่เรือนนี่เฮ็ดอาชีพหยังซะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง ส่วนมากก็มีแต่ไปไทย หาก็ที่อยู่ตอนเพิ่นเฮ็ดเรือนให้ เพราะว่าอ้ายรักเพิ่นบ่ให้ไป
อืม
ให้อยู่เบิ่งแม่เบิ่งลูก เพราะแม่ก็เพิ่นเฒ่าแล้วหั้นนะ
โดย
บ่มีผู้เบิ่งผู้แยงเพิ่น
แล้วเฮ็ดหยังจะเสริมแต่ละมื้อน่ะ
ก็ช่วยแม่เพิ่นขายเครื่องขายของ บางเทื่อเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทิงเรือน บางเทื่อเด็กน้อยบางคนนะ เขาลักนะ ดึงขนมผู้เฒ่าเนาะก็บ่เห็น ง
อ้าวบ้าน
ืมๆ
อันเรือนเจ้านี่เปิดร้านบ่ซะ
ๆ แม่น มีแต่ขนมแล้วก็ห้อยอยู่
อ๋อ เป็นแนวใดคือว่าขายอยู่เทิงเรือน คือว่าแบบคนบ่ค่อยเห็นน่ะนะ ก็ได้ขายอยู่บ่
มีแต่แถว อั่น ลูกค้า แถว อั่น มื้อนี้แหละ
อ๋อ
ก็ได้ขายอยู่เดะ
คือบ่เอาลงมาตูบมาไอ้นี่ซะ
เอาลงก็เที่ยวเอาขึ้นเอาลงหั้นนะ แม่เพิ่นก็แบบเลาก็บ่ค่อยแข็งแรงหั้นนะ เลาก็อยู่เทิงเรือน
อ๋อ คือขายอยู่เทิงเรือนนี่มา
กับ
มาเหิงแล้วบ่
โดนแหละ ตั้งแต่ข้อยไปไทยพู้น
อ๋อ ก็ได้ขายเพราะว่าลูกค้าก็คือสิรู้จักแล้วเนาะ
แม่น แม่น เพราะว่าโดนแล้ว แต่บางคนเพิ่นก็บ่เห็นเนาะว่า เออ เรือนนี้ขายเครื่องบ่ จั่งซี้
แม่น ข้อยมาข้อยก็บ่ได้รู้เลยว่าเจ้าขายเครื่อง <laughs>
บ่ ขายเครื่องอยู่เทิงเรือน
<laughs> เพราะว่าบ่ได้เห็นเลยนะแบบ
มี มีครบเบิดเดะ แต่บ่หลาย มีอย่างละน้อย
อ๋อ
มีครบเบิด
ขายแบบเครื่องย่อยนี่บ่
แม่น มีขนม มีน้ำ
อ๋อ
มีนม มีมาม่า มีทุกอย่าง
โอ้ <laughs> แบบคือหน้าเรือนเจ้าเนี่ยคือเหมาะอยู่แบบคือ คือบ่ขายอยู่ลุ่มอะนะ
แม่น อยู่ลุ่มก็ยัง ยัง จักหน่อยก็สิเก็บเข้าเก็บออกอีกหั้นนะ ก็เลยว่ามันยังบ่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยว่าให้มันแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนจั่งสิย้าย
อ๋อ
พากันย้ายลงมาขายอยู่ตะล่าง
โดย <chuckles>
เพราะว่าอันนี้หั้นถ้าบ่ายโมงแล้วก็แดดส่องเลยเดะ มันสินั่งนำหั้นบ่ได้เดะบัดนี้
อ๋อ ต้องแบบรอให้ต่อเติม
แม่นก็
หน้าบ้านออกให้แล้วก่อนเนาะ
แม่นต้อง ต้องเฮ็ดกันสาดไว้นำหั้นนะ เพราะมันแดด
โดย อีกอย่างหน้าฝนก็ฝนสาดอีกเนาะ
แม่น
คือ คือเจ้านี่บ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็คือขายได้ทั้งหน้าแล้งหน้าฝนเลยแม่นบ่
โดย ขายตลอด
อ๋อ โดย คือเจ้านี่ก็อยู่ อยู่กันส่ำนี้บ่ มีอยู่บ่พี่น้องคนในครอบครัว
บ่ แม่ก็ แม่ก็บ่มีเอื้อยน้อง แม่ก็เป็นลูกสาวผู้เดียว ข้อยก็เป็นลูกสาวผู้เดียว บ่มีเอื้อยมีน้อง
ป๊าด ทุกคนเลย ลูกสาวเดียวบ่นี่น่ะ
โดย
เออ <chuckles> เอ้า บัดนี้คันสมมุติว่า ได้ อั่น คนรักอยู่ไกล พ้อสายเน่งสายแนนอยู่ไกล สิเฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้
ก็ เราก็ต้องคุยกันก่อนหั้นนะว่า เออ เพิ่นสิรับเราได้บ่ แล้วเราก็รับเพิ่นได้บ่หั้นนะ เราคุยได้เบิด
อ๋อ
ขอแบบว่าให้เพิ่นเข้าใจเราเท่านั้น
เพราะคันสมมุติว่า คุยกันแล้วรักกับคนไกลซี้นะ เจ้าสิไป ไปได้บ่หรือว่าอยากได้เพิ่นมาอยู่พี้
ก็ คันสมมุติว่าเพิ่นบ่สะดวกให้มาพี้ เราก็ไปได้ แต่ว่าคันต่างประเทศก็ ก็คือสิไปบ่ได้หั้นนะ นอกจากแบบอยู่ไทยแบบซี้ไป ไปได้แบบซี้
อ๋อ โดย การไปนี่สมมุติว่าเพิ่นอยากให้เจ้าไปตั้งหลักปักฐานอยู่พู้นนี่ ไปได้บ่
ก็คือสิบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีผู้เบิ่งแม่หั้นนะ
อ๋อโดย
โดย
อีกอย่างก็มีลูกอีกเนาะ
แม่น
โดย แม่นี่อายุจักปีแล้ว
หกสิบสาม
โอ้ อายุหกสิบสามปีแล้วเนาะ
โดย
ก็บ่มีปัญหาดอกเนาะ ก็คือแบบเรื่องไปมาหาสู่แบบเที่ยวไปเที่ยวมานี่ก็สะดวกอยู่บ่
ก็สะดวก เพราะว่าข้อยก็ไปตลอดหั้นนะ
<chuckles> อ๋อ
โดย
โดย <chuckles> เอาตามสบายเด้อเนาะ เพิ่นนั่งเมื่อยขาทุกคนเลย <chuckles> โดยเนาะ อืม บัดนี้แหละ <coughs> อยู่กันซี้ก็คือเฒ่าแม่นี่เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นบ่ เจ้าเปิดใจหาคู่ซี้ก็เพิ่นก็พร้อมอยู่บ่
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง เพิ่นก็แฮ่งดี เพิ่นแบบอยากให้เราอยู่กับเพิ่นหั้นนะ แบบบ่อยากให้เราไปไทยจั่งซี้หั้นนะ
อ๋อ โดย ก็คืออยากได้คนมา อิหยัง เอิ้นอิหยัง เป็นผู้นำครอบครัวเนาะ
แม่น
พาสร้างพาสา
ต่อให้แบบว่าบ่ได้อยู่นำกันก็ขอแบบว่า แบบเพิ่นดูแลเราได้ ก็คือแบบว่าเราบ่ได้ไปเฮ็ดงานจั่งซี้หั้นนะ เราก็อยู่กับเพิ่น ช่วยเพิ่นขายเครื่องขายของจั่งซี้หั้นนะ
โดย
เวลาบางเทื่อนี่แบบลูกข้อยไปโรงเรียนเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวจำเจิมเจมเจม แบบบางเทื่อก็เด็กน้อยหั้นนะ แบบมาเอาเครื่องเอาของเพิ่นก็บ่ค่อยอยากเห็นหุ่งปานใดเดะ
โอ้ โดย บ่ติเนาะ อายุเพิ่นหลายแล้วนะ
แม่น เพิ่นก็อยากให้เราอยู่นำจั่งซี้
หกสิบปลายแล้ว โดย อ่า และหนุ่มๆที่จะเข้ามาหาเจ้านี่ จำเป็นบ่เรื่องหน้าที่การงาน
ก็จำเป็นคือกันเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องเอาคนที่แบบว่า เออ เพิ่นมีงานมีการเฮ็ดหั้นนะ
โดย
โดย
ก็พอสิซัปพอร์ตหรือว่าดูแลเราได้เนาะ
แม่นแม่น แม่น
เพราะว่าถ้าว่าเอาคนฐานะส่ำกัน เราก็บ่มีอยู่แล้วหั้นนะ
แม่น
ก็ย้านไปกันบ่รอดแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่น
แบบว่าหมายถึงว่าชีวิตนั่นแหละเนาะ ย้านชีวิตไปบ่รอด
แม่น
อ๋อ โดย คันสมมุติว่าคนบ่มีหน้าที่การงานหรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเอง แต่ว่าขยันทำมาหากินนี่ก็ได้อยู่บ่
แม่น ได้ ขอแบบว่าขยันอย่างเดียวหั้นนะ สาเหตุก็คือที่แบบเราเลิกกับพ่อของลูกก็คือสาเหตุจั่งซี้เลย คือแบบบ่
อ๋อ
บ่ค่อยแบบดุหมั่นหั้นนะ
โดย
แม่น แบบเวลาลูกอยากกินขนมอิหยังซี้ ต้องเบิ่งปากเขา ก็เลยคิดว่า โอ้ ถ้าบ่มีผัวนี่คือสิดูแลลูกได้อยู่หั้นนะ
อ๋อ เราก็ต้องไปหาเงินหาคำ
มันก็เลยปะ แม่น เลยเลิกเพิ่น
แม่นแหละเนาะ คนเราบ่แม่นว่าสิเอามาเป็นคู่ คู่นอนซื่อซื่อเนาะ ก็ต้องอยากได้คู่สร้างคู่สา
แม่น แม่น
อยากได้คนที่ว่าเบิ่งแยงครอบครัวกุ้มเนาะ
แม่น
บ่แม่นสิว่าเอามาแล้วก็อดอดอยากอยาก
แม่นแม่น
แม่นบ่ล่ะ <chuckles> ผู้หญิงทุกคนหรือว่าทุกทุกคนก็อยาก อยากได้ชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นแหละเนาะ
แม่น
อืม โดย อะ คือทางเจ้านี่ก็ไอ้นั่นอยู่บ่ อ่านได้เขียนออกอยู่บ่
บ่ อ่านบ่ออก
อ๋อ
เขียนก็บ่ได้
เป็นจั่งใด แต่กี้ อั่น บ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
เข้าห้อง ป. หนึ่ง แต่ว่าแบบเป็นคนที่ดื้อเติบหนึ่ง แล้วก็แบบว่าครูตีจั่งซี้หั้นนะ ก็เลยแบบว่า โอ๊ย พ่อแม่เรายังบ่ได้ตีหั้นนะ ตอนนั้นก็คิดหั้นนะ ก็เลยออกโรงเรียนเลยบ่ไป
อ๋อ โดย แล้วการสื่อสารกันนี่เดะซะ สื่อสารแบบใด
ก็ถ้าภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ส่งแบบพิมพ์คุยกันก็ได้ แล้วเราก็ไปแปลภาษาเอา หรือบางคนก็คือแบบเข้าใจก็มีแต่อัดเสียงคุยกับ กับเราเลยจั่งซี้หั้นนะ แต่ส่วนมากก็บ่มีดอก
อ๋อ
มีแต่แชต เราก็บอกเดะว่าเราอ่านหนังสือบ่ออกนะ เราก็เลยบ่ค่อยอยากตอบปานใด
โดย โดย อ่า คันว่าอยากให้แบบว่าคุยกันสะดวกหรือว่าง่ายขึ้นก็อัดเสียงมาเนาะ
โดย
ก็สิได้ชัดเจนหั้นนะในการสื่อสารง่ายขึ้นเนาะ
โดย โดย
โดย หรือว่าโทรมาสะดวกบ่
สะดวก
อ๋อ โดย อ่า คือเจ้านี่ก็ขายข้าวต้มขนมอยู่เรือนจั่งซี้ สะดวก ไอ้ ตอบแชตหรือว่าเล่นโทรศัพท์นี่เป็นเวลาใด
ก็ประมาณบ่ายโมงกับตอนแลง ตอนแลงแลง
อ๋อ โดย ถามเวลาให้เผื่อไว้เนาะ บางทีทักเข้ามาผัดบ่เห็นเพิ่นตอบสิว่า เอ้อ คือขี้คุยแท้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ
อ๋อลางเทื่อก็บ่ว่างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เกือเป็ดเกือไก่ รดผักรดหญ้านำ
โดย
อันนี้ก็แบบเราก็บ่ได้จับโทรศัพท์หั้นนะ
อ๋อ โดย
โดย
แล้วก็คือช่องทางติดต่อนี่มีช่องทางใดแหน่จ๊ะ
ก็มีเฟซกับ LINE
โดย อ๋อมีอั่น
ขออนุญาต
อิหยังเกาะ เฟซกับ LINE
โดย
อ๋อ โดยเนาะ โอเคทุกคน คือเพิ่นก็มีช่องทางติดต่อแบบสะดวกสบายเนาะ
โดย
ก็คือมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองอยู่บ่
โดย โทรศัพท์ก็บ่ค่อยอยากดีปานใด <laughs> มันก็อยากรวนแหน่
อ๋อ
เพราะว่ามันเหิงแล้วเนาะ
โทรศัพท์นี่
บางเทื่อก็
ของเจ้า
มีคนทักมาข้อยต้องปิดเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องใหม่จั่งซี้
อ๋อ
แล้วก็จนกว่าสิมาตอบจั่งซี้
โดย มันอาจจะเป็นญ้อนอากาศร้อนแหน่ช่วงนี้เนาะ โทรศัพท์
เป็นอยู่อยู่ ตอนบ่ร้อนก็เป็นคือกัน
อ๋อ โดย บางทีก็อาจ
เพราะว่ามันเหิงแล้ว
อาจจะเป็นนำใช้งานโดนแล้วเนาะ
แม่น
โดย เล่นผู้เดียวบ่หรือว่าเล่นร่วมกันกับลูก
บ่ ของลูกก็มี ข้อยบ่ได้ลิ้นนำกัน
อ๋อ โดย <laughs> อ่า โอเคเนาะทุกคน ก็สุดท้ายนี้สาวบัวอยากฝากหยังบ่ถึงหนุ่มๆที่จะเข้ามาลมนำ
โดย ก็อยากฝากเนาะว่าถ้าอยากคุยกับ อั่น ข้อยก็คือแบบว่า คุยได้แต่ว่าต้องแบบว่า เออ รับเราได้หั้นนะว่าเราบ่ เรามีครอบครัว เคยมีครอบครัวมาก่อน แล้วก็บ่ได้มั่งบ่ได้มี ถ้ารับได้ก็คือติดต่อทางสาว
แม่นายนภาเนาะ
โดย ก็ได้
<laughs> โดย อ่ะ โอเคทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภากับอันสาวบัวก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าโอ้ลมกันก็เฮิงพอสมควรแล้ว สิได้ให้เพิ่นไปพักผ่อนก่อนทุกคนเลย
โดย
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 ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ขอบใจสาวบัวที่ว่าสละเวลาอันมีค่ามาโอ้มาลมกับแม่นายนภา
โดย โดย
โดยก็สำหรับมื้อนี้ก็สิได้โจะคลิปก่อนไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าเนาะ มื้อหน้ามื้อในก็สิได้แวะเวียนเข้ามาอัปเดตเยี่ยมยามถามข่าว
โดย โดย โดย
<laughs> สะดวกอยู่บ่
สบายดี
สะดวกให้เข้ามาอยู่บ่
สะดวก สะดวก
อ๋อโดย
เข้ามาได้
อ่ะ โอเคเนาะทุกคนอ่ะ สบายด
สบายีดี
<laughs> โดยเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยทุกคนเลย <laughs> อ่ะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่า สบายดี